สวัสดีครับเพื่อนชาวเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขยายพันธุ์เสาวรสนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ได้ผลดี และก็ทำให้ไม่กลายพันธุ์นะครับ นี่ครับ เสาวรสนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการขยายพันธุ์โดยวิธีการง่ายๆเลยครับนี่ครับ ตัวนี้ผมก็ ขยายพันธุ์มานะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่มากเลยนะครับ เป็นเสาวรสไทยนุงครับ ครับวันนี้ผมจะสอนวิธีการขยายพันธุ์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์ต้นนี้แล้วครับเนี่ย ว่ายอดเขาเลื้อยไปไกลอ่ะนี่ครับ นี่ครับ เราดูครับสังเกตนะครับ นี่ครับ หายอดแดงๆครับ ตัดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้มายอดนึงครับ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการ ขยายพันธุ์แบบง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกลงมานะครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ นี่ นี่ครับ เราจะทำการขยายพันธุ์นะครับ ใช้มือเดียวนะครับ ถือโทรศัพท์มือนะครับโทษทีนะครับ นี่ครับ เราก็ มาเล็มใบออกให้หมดนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เราเอาไว้ประมาณสักศอกหนึ่งนะครับ ศอกหนึ่งนะครับ เล็มเอาให้หมดนะครับ แล้วก็ นำไปนะครับ ใส่นี่ครับ อันนี้ผม ปักมะนาวไว้นะครับ ปักมะนาวไว้ มะนาว ก็ติดหมดแล้วนะครับ นี่ก็โคบกำพริกไทยครับ นี่เราก็จะทำการ ปักชำเลยครับ นี่นะครับ ปักชำเสาวรสเลยนะครับ ดูวิธีการปักครับง่ายๆครับ อันนี้ก็ดินครับ ดินผสมขุยมะพร้าวธรรมดารดน้ำให้ชุ่มหน่อยครับ เสร็จแล้วเราก็ปักลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ปักลงไปแค่มิดข้อนะครับ มิดข้อหนึ่ง แค่นี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปวางไว้ในร่มนะครับ นี่ครับ รอสักสามสิบวันนะครับ เขาก็จะแตกขึ้นมาสวยงามแล้วเราก็เอามันไปปลูกได้เลยครับ ก็จะทุ่นระยะเวลาในการ ที่เราต้องถ้าเราเพาะเม็ดก็ใช้เวลานานครับห้าหกเดือน แต่ว่าถ้าเราใช้ กิ่งปักชำนี้ก็ สี่เดือนกว่าๆก็จะเริ่มออกผลผลิตเลยนะครับ นี่ครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องควบกล้ำไม่ต้องตอน ไม่ต้องเพาะเม็ดครับ ปักชำได้เลยนะครับ ถ้าชอบ คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะสอนวิธีการ ตอนส้มจี๊ดนะครับ ส้มจี๊ดตอนมะนาวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ